สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูนิด นางนิตยาบุญเกษม วันอังคารที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2565 หน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ สาระการเรียนรู้เรื่องเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เครื่องชั่ง เครื่องตวง และเครื่องวัด ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เด็กๆ ไปฟังนิทานพร้อมๆ กันเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ณ เมืองขนมหวานแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองของยักษ์ แต่เมืองนี้มีความสงบสุขเป็นอย่างมาก เพราะมีอัศวินคอยพิทักษ์รักษาเมืองอยู่ ทุกครั้งที่ประชาชนมีปัญหา ต่างตะโกนเรียกว่า อัศวินช่างตวงวัดช่วยด้วย อูดอูด เมื่อได้ยินอัศวินช่างตวงวัดจะมาทันใด ใครมีปัญหาอะไร บอกพวกเราสิ จะช่วยแก้ไขให้ หมูน้อยสี่ตัวแจ้งว่าแตงโมลูกเนี้ย พวกเราช่วยกันปลูก ควรจะเป็นของใครกันท่านอัศวิน ช่วยบอกที เมื่อเหล่าอัศวินได้ยินปัญหาตอบออกไปว่า เป็นของทั้งสี่ตัวนั่นแหละ อัศวินวัดผ่าแตงโมออกเป็นสี่ส่วน อัศวินช่างก็จัดการชั่งน้ำหนักถี่ถ้วน ทุกชิ้นมีน้ำหนักที่เท่ากัน ดังนั้นจึงแบ่งให้หมูทั้งสี่ตัวได้เท่าๆกัน ขอบคุณนะ อูดอูด คุณช้างเศร้าเสียใจ อบขนมทีไรใครๆก็หนี ท่านอัศวินลองชิมดู ขนมฉันนี้อร่อยไหมจ๊ะ ช่วยบอกฉันที เมื่อเราอัศวินกินเข้าไป มีทั้งแข็ง แล้วก็เค็ม ตามด้วยขมปี๋ อัศวินช่างก็ได้ถามคุณช้างว่า คุณช้างทำขนมยังไงจ๊ะ ทำไมรสชาติมันถึงออกมาเป็นเช่นนี้ คุณช้างตอบด้วยความว่องไวมาก ฉันก็ใส่ทุกอย่างรวมกันนั่นแหละ แล้วคนให้เข้ากัน ไม่ได้ คุณช้างต้องตวงให้พอดีนะ ใช้ช้อนชาช้อนโต๊ะสิ ถ้วยตวงก็มี ทำตามสูตรนี้ ขนมต้องออกมาอร่อยและรสชาติดีแน่นอน คุณช้างเมื่อได้สูตรจากอัศวินก็ไปทำขนมใหม่ใช้ถ้วยตวงตวงส่วนผสม เทใส่ชามใบกลมๆ กลิ่นอบขนมลอยไปตามลม ใครได้กลิ่นก็รู้สึกว่าหอมน่ากินจังเลย ต่อมาอัศวินช่างตวงวัดช่วยด้วย เสียงนี้เป็นของใคร งูสองตัวเลื้อยขดไปมา อยากรู้จังว่าใครยาวกว่ากัน อัศวินวัดบอกว่าง่ายมากเลย แค่ลากไหมพรมวัดดูก็รู้แล้ว โดยวัดตั้งแต่หัวถึงหางของงูแต่ละตัว เมื่อวัดได้ ความยาวของงูแต่ละตัวแล้ว จากนั้นก็นำไหมพรมมาเปรียบเทียบกันดู และวัดกันดูว่าไหมพรมของใครที่มีความยาวมากกว่า ก็จะรู้ได้ว่าใครตัวยาวกว่ากัน และขณะที่อัศวินกำลังวัดไหมพรมสองเส้นอยู่ จู่ๆแผ่นดินก็ไหวสั่นสะเทือน อัศวินช่างตวงวัดอยู่ไหน มียักษ์ใหญ่จะมากินหมู่บ้านของเราแล้ว อัศวินช่างตวงวัดได้ยินก็รีบมาทันใด โอ้โห ยักษ์ตัวใหญ่พวกเราจะทำยังไงดี อัศวินเสนอว่า ให้เราทำคานดีดคานงัดสิ ดีดเจ้ายักษ์นั้นออกไปจากเมืองให้ไกลๆไปเลย ได้เลย ตกลงตามนี้ งั้นพวกเราร่วมกันรวมตัวกันและแบ่งหน้าที่กันทำนะ อัศวินช่างทำหน้าที่เตรียมถุงทราย น้ำหนักที่ใช้ต้องมากกว่าน้ำหนักของยักษ์ อัศวินตวงสุดแสนจะคึกคัก โดยทำหน้าที่วางขนมล่อยักษ์ไว้ตามทาง เพื่อให้ยักษ์เดินตามขนมมาติดกับดัก อยู่บนคานดีดคานงัด ก่อนที่จะทำการปล่อยกระสอบทราย และคานดีดนี้อัศวินวัดเป็นผู้สร้าง โดยวัดขนาดคานดีดให้พอดี คานดีดเมื่อเสร็จแล้วรี่ เพราะมีชาวเมืองมาช่วยกัน และเป็นไปอย่างที่คิด ยักษ์ใหญ่หลงกล เห็นแก่ของกิน เดินเก็บขนมกินจนเพลิน และแล้วก็ก้าวพาดขึ้นมาบนคานดีด หลังจากนั้นเราอัศวินต่างนับ 1 2 3 และตัดเชือก เจ้ายักษ์ถูกดีดลอยและริ้วออกจากเมืองไปไกล ชาวเมืองดีใจ หมู่บ้านก็ปลอดภัย ขอบใจ ขอบใจ อัศวินช่างตวงวัด ขอบใจนะ อัศวินช่างตวงวัดที่คอยพิทักษ์หมู่บ้านเรา อัศวินตอบไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันเราช่วยกันได้ก็ต้องช่วย
นิทานเรื่องอัศวิน ช่างตวงวัดสนุกไหมคะ เครื่องชั่งมีหลายรูปแบบ เครื่องชั่งแบบสปริง ไว้ชั่งผักผลไม้ เด็กๆเคยไปตลาดไหมคะ เห็นพ่อค้าแม่ค้าชั่งไหมคะ เครื่องชั่งแบบดิจิตอลไว้ชั่งน้ำหนัก ชั่งวัตถุที่มีชิ้นเล็กๆ เช่นพระเครื่องของมีค่า เครื่องประดับ แหวน ทอง กำไล ถ้วยตวงทำจากพลาสติก แก้ว สแตนเลส มีหลายขนาด ปากมีพรวยสำหรับเทน้ำไม่ให้หกนะคะ ถ้วยตวง ไว้ตวงของแห้ง ตวงแป้ง ไว้ทำขนมเค้ก ขนมโดนัท ตวงน้ำตาล ตวงน้ำ เครื่องวัด ตลับเมตร ไม้บรรทัด ทำจากผ้า ทำจากพลาสติก ทำจากเหล็ก ทำจากอลูมิเนียม ใช้วัดขนาดของชิ้นงาน หรือวัดระยะทางได้สะดวกนะคะ หน่วยในการวัดเป็นเซนติเมตร เป็นเมตร เป็นกิโลเมตร วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ไปทำโดนัทกันค่ะ อุปกรณ์ กระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษรีไซเคิล เด็กๆ ได้กระดาษมาก็ขยำขยำขยำนะคะ แล้วก็คลี่ออก ให้เป็นแนวยาว แล้วก็ม้วนๆนะคะ บิดให้เป็นวงกลมต่อกันดังรูปภาพนะคะ เด็กๆทำตามรูปภาพ ทำเสร็จแล้วตกแต่งให้สวยงาม ถ่ายรูปมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนิดขอลาก่อน สวัสดีค่ะ